อันนี้หน่อยถูกกับเขาเอาไปใช้ เออ ไม่ต้องมีไปใช้แค่
แคปได้นะคะชาวเน็ต สวัสดีค่ะ170 คน มาในลุคนี่ค่ะ น่ารักไหมคะ total look เป็นแบบ แคปได้เลย น่ารักขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ๊ยอุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไฟมันส่องหน้าพอดีเลยอ่ะเลิศ สวัสดีนะคะทุกคน เจ้าหญิงมาก
มีแต่คนมา F ดีมูกับลาบูบู ไม่มีใครมา F ไดอาโน่เลย
ลาบูบี้ สวัสดีค่ะทุกคน แคปได้แคปได้นี่ทำฟิล์มให้แล้ว
เข้าสคริปต์แล้ว
ตาลาล่า ตาเลเล่อะไรเนี่ย หน้าเด็กแล้วสวยมาก เหมือนอายุ 25 พูดจาดีมากค่ะคุณบอย ลาบูบู งามครับทรมานใจ แบ๊วอะแบ๊วจริงๆ ดื่มกาแฟอะไรทำไมถึงแบ๊วเหรอคะ
แน่นอนว่า
เวลาทำอะไรน้องไก่ไม่ได้เลย
น้องดี
อีมู
เสียได้
You so much sense ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ดีครับพี่นา เอ้ย ดีครับ พี่ออนทัวร์ แคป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 น่ารักไหม น่ารักมากค่ะ
และในความฝันนะคะที่จะซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตตามกลายเป็นของดีมูแน่นอนว่าวันนี้สำหรับดีมูกับไดอาน่าดิฉันขอประสบการณ์
สดใสมากครับขอบคุณค่ะ
ดีไซน์จากการรายละเอียดต่างๆนะคะจะสื่อถึงความสุขความ แล้วก็รายละเอียดของทดสอบวัฒนธรรมและรู้สึกมากๆเหมือนกับคำพูดที่ว่า中大一家亲 Thailand and China are one family และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสัมพันธ์ของสองประเทศในครั้งนี้วันนี้เราได้ เชิญตัวแทนจาก ทั้งสองฝั่งมาร่วมงาน นะคะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ
สวัสดี ครับคุณพร
First invite to Deputy Director General Department of East Asian Affairs,
สวัสดี205 207 คนค่ะ
Please welcome on stage.
มาแอบดูพี่ไดใช่ไหม
非常感谢总郭启凯秘书长，他是我特别的
เขากรี๊ดกันเยอะมาก
并前任是外交部
คนเยอะมาก
帅气和
มาดูคุณไดกินผักครับ วันนี้ไม่มีผักอะค่ะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ
朋友
วันนี้ไม่มีผักให้กินค่ะ
连接两国人民心灵的纽带，进一步拉近了中泰两国人民之间的情感和连结。
ตอนเมื่อกี้ที่เราทำแบบนี้ เหมือนบาร์บี้อ่ะ เหมือนตุ๊กตา เออทำนะ แล้วก็หมุนด้วยนะ เออ เออ ได้ เหมือนหุ่นยนต์เลย ตุ๊กตาตัวนี้เสร็จแล้ว